อันนี้เห็ดเพิงเขาดงครับ
พี่น้อง มาขอเพิ่นนะจ้า
กำลังงามเนาะ
พี่จ้าเบิ่งสาวควายสิให้เบิ่ง ลักษณะเพิ่นเนาะ เป็นเห็ดผึ้งเขาน้อยจ้า เป็นเห็ดผึ้งเขาดงจ้าเบิ่งท้องเพิ่น สีขาวๆเนาะดอกเพิ่นก็สียาวๆกว่ากันจ้า
แดงขาลายครับอันนี้
ป้าพี่น้อง ดอกเรือเพิ่นเด้อจ้า
หอยพี่น้องเพิ่นหาเนาะ
อุ้ยเนาะ อืม
ของเขาข้ามหน่อยครับ
มีแต่ดอกงามๆเลยจ้าพี่น้อง
ดอกกำลังงามเนาะ
จ้า แกงแสบหวานหอมเด้อจ้านี่
จูมยังดำๆอยู่พี่น้อง หายากแน่เนาะ
จ้าดอกเพิ่นดำจ้าพี่น้อง ต้องค่อยๆหาเนาะ ไปไวบ่พอเด้อจ้าจะเกิดน้ำค่ำแล้วจ้า
สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่แล้วก็ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ผู้เขามาชมทั่วโลกนำครับ วันนี้ก็มาพบพ้อกับบ่าวนัดกับสาวก้อยคือเก่าพี่น้อง
สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เขามาติดตามรับชมจ้ะก็พาเดินทางเขาป่าเด้อจ้ามื้อนี้ มื้อนี้ก็เปลี่ยนไม้จ้าลองมาเบิ่งป่าบ้านบกจ้าพี่น้องก็ไปลุ้นนำกันจ้าว่าสิมีเฮ็ดหยังให้เก็บแน่ไปเลยจ้า
ไปครับพี่น้องลุ้นเบิ่งนำกันครับมาพ้อกันในเสาร์วันเสาร์ที่เจ็ดเมษายน พฤษภาพี่น้องพฤษภาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ ลุ้นเบิ่งนำกันพี่น้อง บ่าวนัดก็ลงแต่เดือนเมษาอยู่เหลือเนาะ ไปครับลุ้นเบิ่งนำกันพี่น้องมื้อนี้ เห็ดเผิ่งหน้าห่อดอกแรกของเฮาพี่น้อง
ดอกแหลกแหกมันจ้าพี่น้องเห็ดผึ้งหนาฮอหรือว่าเห็ดผึ้งสาบจ้า เห็ดผึ้งนกยูงจ้าดอกเพิ่นบ่ใหญ่เนาะ เห็ดผึ้งหนาฮออีกแล้วจ้า โอ้ย
ดอกงามเนาะ
ดอกงามมั้งจ้า
อยู่พีอีกดอกนึงครับ
ตัวนี้ก็จูมงามๆเลยเนาะ โอ้ยพุ่นนะ
อันนี้เป็นเผิ่งแดงหน่อยเนาะ
จ้า
แดงหน่อยแดงปลาซี่ครับ
เกิดในหลุมจ้า
ดอกงามเลยพี่น้อง
เห็ดเพาะจ้าพี่น้อง เห็ดเพาะฝ่ายเนาะ โอ้ย
อุ้ยหน่วยใหญ่แฮงเนาะ
พี่บ่าวนัด
ดินเพิ่นแตกๆพี่น้องกำลังโผล่ขึ้นครับ ดอกเถาเพิ่นก็มีเนาะ
จ้า บ่าวนัดเหยียบจ้ะพี่น้อง นี่อยู่บ่แตกเนาะ นี่จ้า
ดินเพิ่นกำลังแตกเนาะ
นี่จ้า ดอกเพิ่น แตกๆนี่จ้ะ นี่นะ ตัวนี้ไข่หน่อยพุ่นเนาะ ลูบดินออกก่อนจ้ะ ดินเพิ่นแตก
แมนเบิดเลยนอนดินแตกๆครับ
แม่นจ้ะ ใช่ล่ะ อีกวะ อืมนี่จ้ะ พี่บ่าวนัดอุ้ย ตูนตูนนี่แม่นเบิดเลยจ้ะ เพิ่นอยู่ในเดินเนาะ
ออกในหมองมันแปลนเนาะ
จ้านี่เด้ล่ะตูนตูนนี่ เฮ็ดเพาะเด้อจ้ะ นี่จ้ะ ใช่ล่ะ
นี่สักคอยนี่นี่ เห็นแต่ดอกเพิ่น
อืม อุ้ยนี่เด้ตูนตูนนี่
นี่นี่นี่
นี่นี่นี่บ้างนัดตูนตูนนี่จ้า นี่ นะ อุ้ยนี่เด้ สองดอก นี่จ้ะ พอดีกินเนาะกำลังอ่อนเลยจ้ะ นี่จ้ะพี่น้องลักษณะของเพิ่นเนาะ
บ่สังบ่สังเกตดีๆบ่เห็นเนาะ
ดินแตกน้อยๆนี่จ้ะ พี่จ้ะ พี่บ่าวนัด
ออกในเดินเป็นแปลนเลยเนาะ
จ้า ดอกมันแตกเลย พี่น้อง
ขั้นเกี่ยว ขั้นเกี่ยวอีกว่ามันขาดเนาะ
งัดงัดทางงัด
งัดตั้งงัดครับบัดนี้
มันยันพอจังว่าสิไปเสียอยู่น่าจะรวยกันนะ ไปกินแกงเห็ดถอน
เหยียบดอกเถาเพิ่นแตกแปะรถ กำลังได้อ้อหน่อยเซากอย
อื่นเรื่องออกค่ะกัน
นี่จ้ะพี่น้อง ดอกใหญ่ยังหนอพุ่นน่ะตุปุอยู่มีบ้าวนั่น ให้เราเห็นแตกๆ
อีกจักมือสองมือมาก็ได้เด้นี่เนาะ
จ้า
ดอกหน่อยเพิ่นก็ยังหลายอยู่ครับ
นี่จ้ะเพิ่นแตกๆนี่จ้ะพี่น้อง สองดอกจ้ะนี่นี่ นี่จ้ะอุ้ย ใหญ่แฮงเนาะ
หน่วยใหญ่แฮงเนาะ
พี่บ่าวนัด
น้ำท่วมเบิดอย่างเฮ็ดก็เห่าเรียน
ใช่ล่ะ น่ะนี่นี่นี่ แต่ว่าเพิ่นยังดอกบ่ทันใหญ่ปานใดเด้อจ้ะ
เห็ดแดงน้ำหมากครับ หลังจากเราเก็บเห็ดเพาะเนาะ
ดอกนี้เนาะ จ้า
ใส่ละซอกกอยเอาเห็ดเพาะเข้ามาเบิ่งนะ
เฮ็ดพอได้แกงอยู่จ้ะพี่น้อง
เหลือแกงหนึ่งอยู่เนาะ
แกงหนึ่งจ้ะ
เป็นเห็ดเพาะฝ่ายครับ
พอดีสาวก้อยคืออยากพอดีเลยจ้ะ
เพาะฝ่ายกำลังเกิดใหม่พี่น้องกำลังงามครับ ปานนั้นดอกหน่อยเพิ่นก็ยังหลายอยู่เนาะ
จ้า
อีกสามมื้อมาเบิ่งพี่น้องสองสามมื้อ เห็ดเพิ่งเขาหน่อยพี่น้อง
อุ้ยดอกมันสมบูรณ์ขนาดจ้ะพี่น้อง
ดอกหน่อยเพิ่นก็มีแต่สกอยนี่
อุ้ยเพิ่นมีจีหน่อยนึงเนาะ
อยู่นี่อีกสองดอกครับ
กำลังงามเลยจ้ะ
รสชาตินี่บ่ต้องห่วงพี่น้อง
หอมหวานจ้ะ ดอกใหญ่เพิ่นจ้ะพี่น้อง นี่จ้าดอกงามๆอีกแล้วจ้ะ เห็ดผึ้งเขาอีกแล้วจ้า ผึ้งเขาหน่อยอีกแล้วจ้า
เพิ่นออกเป็นหมู่เนาะ
จ้ะที่จ้าดอกเนาะ ดอกดอกบานเพิ่นเอาได้ตั้งแต่ดอกจ้ะ
อันนี้เห็ดเพิ่งเขาดงครับ
พี่น้อง มาพอเพิ่นละจ้า
กำลังงามเนาะ
นี่จ้าเบิ่งสาวควายสิให้เบิ่ง ลักษณะเพิ่นเนาะ นี่เห็ดผึ้งเขาน้อยจ้า ต้นเห็ดผึ้งเขาดงจ้าเบิ่งท้องเพิ่น สีขาวๆเนาะดอกเพิ่นก็สียาวๆกว่ากันจ้า ดอกหนึงจ้าพี่น้อง งามขนาดเลยจ้า
แล้วไม่ออกเป็นหมู่
เบิ่งหาเบิ่งคักๆพี่น้องมาพอหมู่เพิ่นอีกแล้วจ้า อุ้ยกำลังงามเลยจ้า นี่บ่าวนัด นี่ดอกหน่อยเพิ่นจ้าโอ้บ่สังเกตดีๆบ่เห็นเนาะ
เพิ่งเขาน้อยครับอันนี้
แต่ดอกก็งามอยู่จ้าพี่น้อง
มาขอหมู่เพิ่นละพี่น้อง
นี่เพิ่นดอกใหญ่เติบแล้วจ้า
ออกห่างกันแห้งเนาะ
ดอกงามเนาะ
สามดอกครับอยู่นี่ แม่นมาสกอยไปตองตุน
บ่แม่นบ่าวนัด ตัวนี้เป็นเขาข้ามหน่อยจ้าพี่น้อง เฮ็ดผึ้งเขาข้ามใหญ่จ้ะแต่ว่าดอกเพิ่นน้อยเนาะเพราะว่าผืนเพิ่นสีขาวจ้ะขาวจูนพูนเลย เขาข้ามใหญ่อีกแล้วจ้ะพี่น้อง
โอ้ยได้ระดอก
เห็นห่างๆเนาะ
แกงแสบแกงหวานจ้ะ
นี่บ่ ได้ระดอก
ดอกงาม
โอ้ทางผุนเพิ่นได้ดอกใหญ่เนาะ
ดอกงามเนาะ ดอกกำลังงามเลยจ้ะ พุ่นนะ
หากเห็นห่างๆเนาะ
จ้า
ออกมาละสามสี่ดอกครับ แดงขาลายครับอันนี้
ป้าพี่น้อง ดอกเรือเพิ่นเด้อจ้ะ
หอยพี่น้องเพิ่นหาเนาะ
อุ้ยเนาะ
เขี่ยไปแตกๆเลยครับ ของเขาข้ามอีกแล้วพี่น้อง ดอกหน่อยเพิ่นก็มีเนาะ
เอาแต่ดอกใหญ่เพิ่นจ้ะ กำลังงามเลยจ้ะพี่น้อง นี่จ้า ผึ่งเขาคือกันจ้ะ
แดงขาลายอีกครับ
ป้าดพี่น้องดอกพอดีงามเลยจ้ะ
ออกในป่าเนาะพี่น้องเพิ่นบ่เห็นพี่น้อง เขาข้ามหน่อยครับ
ดอกหน่อยเพิ่นจ้ะ ข้ามหน่อยจ้ะ
เพิ่นเขาข้ามหน่อยครับ อย่างหาเลาะนำขางห้องเนาะ
จ้า
หลักๆก็จะเป็นเห็ดเพิงเขาครับพี่น้อง เห็นอยู่บ่เจ้ากอย
ดอกนี้ ดอกงามเพิ่งมองนะ
เพิ่งม่องเพิ่งน้ำอ้อยครับอันนี้
เฮ้ยพี่น้อง
ม่องแดงเนาะ
สมบูรณ์แห่งจ้ะ บ้าวนาดอกหนึ่ง
ดอกงามอยู่เนาะ
เฮ้ยกำลัง
ขาเพิ่นก็ใหญ่อยู่พี่น้อง
กำลังงามเลยเด้จ้ะซ้ำนี่
เห็ดกำลังออกใหม่เนาะ
จ้า
เพิ่งเขาน้อยครับอันนี้
แต่ว่าดอกมันใหญ่เด้อจ้ะ
ดอกงามเนาะ
คุณนะ ดอกใหญ่แฮงเนาะ ขาขาวแฮงจ้ะ
เพิ่งแดงขาลายครับ
ดอกใหญ่แล้วจ้ะพี่น้อง
ดอกเพิ่นใหญ่เนาะ
จ้า
ดอกหน่อยเพิ่นเปื่อยพี่น้อง
นี่ดอกงามเพิ่นจ้ะพี่น้อง
ดอกเพิ่นเริ่มใหญ่เนาะ
จ้า
อันนี้ดอกหน่อยเพิ่นพี่น้อง
จุ่มหน่อยจ้ะ
ดินกระซุ่มเนาะดอกคือจังบ่ค่อยสมบูรณ์ครับ
จ้า ผึ่งแดงขาลายจ้ะ ได้ละ ดอกนี่ เอาบ่ได้ดอกเบ้านั้น
เปื่อยเนาะ
เปื่อยจะเห็นเสื้อ
เห็ดเพิงเขาน้อยครับ ดอกบานเพิ่นเนาะแต่ก็ยังแข็งอยู่พี่น้อง
จ้า
พอแล้วพี่น้อง เป็นเห็ดเผิงแดงขาขนเนาะ
จ้า
แดงขาลายครับ
แดงขาลายจ้ะ แต่ว่าดอกมันก็ใหญ่แน่ละเนาะ
ออกมาเหิงเลยเนาะ ออกได้ สองสามมือแล้วพี่น้อง
นี่จ้ะ
ได้แกงใหญ่เลยเนาะ
มีแต่เห็ดงามๆเลยจ้ะ
เขาข้ามหน่อยครับอันนี้
แต่ว่า
ขายาวเนาะ
ขาใหญ่เห็นเนาะ
เขาข้ามหน่อยอีกครับ
มีแต่ดอกงามๆเลยจ้ะพี่น้อง
ดอกกำลังงามเนาะ
จ้า แกงแสบหวานหอมเด้อจ้านี่
จูมยังดำๆอยู่พี่น้อง หายากแน่เนาะ
จ้าดอกเพิ่นดำจ้าพี่น้องต้องค่อยๆหาเนาะ ไปไวบ่พอเด้อจ้ะจะเกิดน้ำค่ำแล้วจ้ะ บดดินจ้ะพี่น้อง
คือออกหน่อยแท้เนาะ
สี่ดอกเนาะ
ดอกยังงามอยู่เนาะ
จ้า
เขาข้ามหน่อยครับ
เราเบิ่งดอกหมามันเนี่ย
ดอกกำลังงามพี่น้อง
เดียวนี่
ดอกนึงครับ เขาคำเขาคำหน่อยพี่น้องหากดอกเป็นใหญ่ เห็ดผึ่งไข่ครับ
โอ้ดอกงามแฮงจ้ะ
ดอกหน่อยเพิ่นเนาะนะก็ขาว
หมู่เพิ่นเนาะ
แต่ว่าดอกหนาดีเนาะ
จ้า ก็นาแหงจ้ะพี่น้อง
ดอกงามเนาะ
ดอกเพิ่นงามแฮงจ้ะกำลังจูมเลยเนาะ
อู้งามแม่งเนาะ
พี่น้องสีเพิ่นงามแฮงจ้ะ ดอกงามอีกแล้วจ้ะ
สมบูรณ์เนาะ
จ้า
ดอกหนาๆเลยพี่น้อง
ดอกงามๆแข็งๆเลยจ้ะ กำลังงามเลยเนาะ
ผึ่งม่องผึ่งน้ำอ้อยครับ
ดอกงามเลยจ้ะ ดอกนี้เอาเพิ่นก่อน
ดอกหน่อยเพิ่นเนาะนะ
ดอกหน่อยเพิ่นจ้ะโปกไว้จ้ะพี่น้อง สีดาวนัดเอาเฮ็ดผลเขาต่อจ้ะ
ผึ่งเขาคำหน่อยครับ มีแต่ดอกงามๆเนาะผึ่งเขาคำ
นี่จ้ะ
เขาคำกำลังออกใหม่พี่น้อง
เออใช่ละจ้าคุณน่ะ งามเนาะสีดาวนัดแค่ละดอกหนึ่งเข้ากอยเห็นอยู่ค่ะ งามเลยจ้ะ
อันนี้แม่งกินเพิ่นพี่น้อง
ก็ยังงามอยู่จ้ะ
ผึ่งม่องก็กำลังงามเนาะสกอย
ป้าพี่น้อง แกงหวานแกงแสบเด้อจ้ะคุณน่ะ เบิ่งทองเพิ่นแดงจึ้งครึ่งเลยจ้ะ
เห็ดผึ่งไข่พี่น้อง ผึ่งไข่ผึ่งขาวครับ
ผึ่งไข่ผึ่งขาวจ้ะ ดอกงามแฮง
กำลังออกใหม่คือกันเนาะ
จ้า
ทางพี่มูเพิ่นพี่น้อง ห้อยพี่น้องเพิ่นก็เก็บไปนำเนาะ
กับบ่ฮู้ จ้ากะย่างบ่ฮู้หม่องฮู้ไม้เด้อจ้ะ
ย่างหามั่วๆครับมื้อนี้
ออกจากที่ตำเอาเนาะ
ผึ่งเขาดงครับ
เขาใหญ่เนาะจ้ะ ขาเพิ่น
โอ้แต่ว่าขาเพิ่นอยากสีฟ้าๆเนาะ
จ้า
เขาคำใหญ่ครับ
ดอกงามเลยจ้ะ อยู่นี่สองดอกจ้ะ ผึ้งเขาคำใหญ่กำลังงามเลย
ดอกงามๆเลยพี่น้อง อู้น้องกำลังงามครับตำนี่
ต้น ขาเพิ่นดีจ้ะกำลังงามเลย
อันนี้ดอกใหญ่เพิ่นครับ
ดอก
ขอแดงขาค้นครับมันนี้
แดงขาลายจ้ะพี่น้อง อีกดอกหนึ่งอุ้ย
ดอกกำลังงามเนาะ
จ้า อืม ปาดพี่น้อง ขาเพิ่น
อยู่นี่อีกดอกหนึงครับ ดอกเพิ่นยังหน่อยอยู่เนาะ
เห็ดตุปุอยู่จ้ะ ปาดพี่น้อง
ดอกในหลุมเนาะ สองดอกครับ
ค่อยๆเด้อจ้ะ หัวเพิ่นสิหลุด โอ้โอ้โอ้
โอ้ยงามแฮงเนาะ
โอ้ขาเนาะ นี่จ้า
เป็นเห็ดรวมๆเลยพี่น้อง แม่งกินเพิ่นเนาะ คันแม่งบ่กินนี่คือสิดอกงามพี่น้อง
นี่จ้ะ
ข้างในอีกดอกหนึ่งครับ
ดอกงามทั้งเนาะ
ในตาเฮากับเครื่องตาแล้วเนาะ
จ้า
เอาละครับพ่อแม่พี่น้องก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านครับมาสรุปผลงานกับสาวกอยครับมื้อนี้
นี่จ้ามาเบิ่งผลงานของเฮาจ้าพี่น้องมีแต่ดอกงามๆเลยจ้ามื้อนี้มีแต่จุ่มๆเลยจ้าทั้งเห็ดผึ้งขาวหน่อยผึ้งขาวใหญ่จ้าพี่น้องแล้วก็เห็ดผึ้งแดงขาลายจ้าเห็ดผึ้งน้ำอ้อยก็มีแต่กำลังงามๆเลยจ้ามื้อนี้ก็ได้เห็ดเพาะนำเด้อจ้าพี่น้อง ดอกกะยังอ่อนอยู่เนาะบ่าวนัดดอกยังหน่อยยังอ่อนอยู่จ้า
นี่ครับ เห็ดเพาะเฮา
เห็ดเพาะฝ่ายจ้า ก็ถือว่ามันอยู่จ้า เอาละจ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมากคลิปนี้ก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่สิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวนัดกับสาวก้อยเด้อจ้า พี่กัดวันนี้ก็ลองเปลี่ยนไม้มาใหม่เด้อจ้าพี่น้องลองลองมาป่าบันโบกอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลจ้าเป็นป่าที่บ่าวนัดกับสาวก้อยยังบ่ทันเคยมาเด้อจ้าก็ลองมาก็ถือว่ามันอยู่จ้าเอาละจ้าคลิปนี้ก็เป็นคลิปของวันที่เจ็ดพฤษภาคมปีพศหกห้ามื้อหน้าคลิปหน้าค่อยพอกันใหม่เด้อจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้านาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เปลี่ยนไม้มาทางบันบกเนาะ พอดี แม่ใหญ่เพิ่นพามาครับไปพ้อกันอยู่ป่าบ้านหนองเม็กเนาะเพิ่นว่าป่าบ้านหนองเม็กบ่มีครับก็เลยได้มานำเพิ่นทางนี้พี่น้อง เพิ่นก็พาย่างหามั่วๆคือกันล่ะครับต่างคนต่างบ่ฮู้ป่า ต่างบ่ฮู้หม้องเห็ดออกพี่น้อง เลาะหานำฝั่งห้วยเนาะ
จ้า
ก็พอได้เก็บอยู่พี่น้องเห็ดเผิ้งเขาน้อยเขาใหญ่ครับเผิ้งแดง ดอกกำลังงามดอกออกใหม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ล่ะพี่น้องพ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับ สวัสดีครับ